อนชาวของดีไซน์ทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส มาเขียนทิปอีกทิปหนึ่งก็ เอาใจแฟนเพจแล้วกันนะครับ ก็คือ ทิปนี้ก็จะเป็นทิปของการไดคัตภาพ ก็จะมีเทคนิค ในการไดคัตภาพแบบง่ายๆครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมาก ใช้เป็นเครื่องมือที่เขาเรียกว่า เนี่ยครับ Magic Wand ก่อนอื่นผมก็ขอเปรียบเทียบรูปให้ดูก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วผมได้คัดภาพภาพหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นภาพ วัด ไตรมิตรนะครับ ตรง หอพระใหญ่ๆฮะ ก็ วันนั้นที่ไปถ่ายเป็นท้องฟ้าสีขาว ซึ่ง อาการเมฆครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะฮะ ก็เลยถ่ายได้เป็นเมฆสีขาว ก็เลย คิดว่า เมฆสีขาวมันดูไม่ค่อยสวยครับ ก็เลย มาไดคัตเปลี่ยนเมฆสีขาวเนี่ยครับให้เป็นท้องฟ้าสีสดใสแทน เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าภาพบางภาพครับมันอาจจะไดคัตไม่เหมือนกัน เพราะว่าเครื่องมือไดคัตของ Photoshop เนี่ยมันก็มี หลายเครื่องมือ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้กับภาพไหนฮะ อย่างเช่นภาพนี้เป็นพื้นสีขาวออกเทาๆครับ ซึ่งเป็นสีโทนคล้ายๆกัน ผมก็จะใช้ Magic Wand เพื่อให้ง่ายและรวดเร็วครับเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอปิดภาพนี้ไปนะครับ เราแอดภาพขึ้นมาภาพหนึ่งก่อนภาพที่เราต้องการจะรีทัชนะฮะ แล้วก็เพิ่มภาพท้องฟ้าที่เราต้องการจะใส่ลงไป อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าแบบใหม่ ไม่ใช่แบบเดิมที่ทำให้ดูนะฮะ ครับ แล้วก็มาก่อนอื่นเราต้องดูภาพก่อนครับว่า ภาพของเราเนี่ยครับมีจุดอะไรที่มัน ไม่ค่อยละเอียดตรงไหนหรือเปล่า ไปนะครับก็ให้ ปรับ curve ก่อนครับ เพื่อให้วัตถุมีความเด่นชัดขึ้น กด Ctrl M ครับ มานี่เลยครับ curve ครับ ข้างบนนี้ก็จะปรับแสงมากขึ้นนะ อันนี้แล้วก็ นี่เด่นชัดลง ครับ นี่ครับ เราจะได้ท้องฟ้าที่มันดูสว่างขึ้น เพื่อง่ายต่อการ ทำไดคัตครับ ต่อไปเราก็ กดที่เครื่องมือ Magic Wand ตัวนี้ฮะ Magic Wand จะมีอยู่2อันครับ Quick Selection Tool แล้วก็ Magic Wand Tool นะฮะ ให้คลิกที่ Magic Wand ครับ แล้วกดที่พื้นสีขาวนี่เลยฮะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เราจะได้ จุด selection ที่เราต้องการ ง่ายไหมครับ ลองดูครับ จริงๆแล้วมันก็มีวิธีได้คัดอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ Pen Tool นะครับ ลาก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 แต่มันจะเสียเวลาของเรา แล้วก็ส่วนตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆกดที่ Shift แล้วก็คลิกให้มันหมดฮะ ตรวจดูครับ ตรวจดูว่า จุดไหนบ้างที่เราไม่ได้ทำการ selection หรือกินพื้นที่ของภาพไปครับ โอเคครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ selection ครับ แล้วก็มาที่ Preview Edge ครับ นี่ฮะ เพื่อนๆจะเห็นภาพตรงนี้ แต่นี้ผมขอ cancel ไปก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ Ctrl Shift I ครับ เพื่อกลับการ selection ภาพ หลังจากนั้นให้มาทำให้ทำใหม่ครับที่ selection แล้วก็ Preview Edge ครับ เพื่อสามารถ ขยายดูได้ครับว่า จุดไหนบ้างที่ทำให้กินภาพไป เพิ่มคอนทราสต์นิดหนึ่งครับ เพื่อให้ความเข้มของขอบครับ แฟนนิดหนึ่งครับ สมมตินิดหนึ่งครับ เอาความเหมาะสมของภาพนะครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็กดโอเค หลังนั้นผมก็จะทำขั้นตอนการ ปิดท้องฟ้าสีขาวนี้ไป โดยที่เราไม่ต้องลบ ให้เพื่อนๆมาที่เครื่องมือนี้ Add a Mask ตอนที่เราจะกด Add a Mask ครับ ให้ทำการ selection ภาพตามที่เราต้องการมาก่อน แล้วก็กด Add a Mask หนึ่งครั้งปุ๊บ ท้องฟ้าหายไป โอเคนะครับ ดูอีกครั้งไหมโอเคครับ กด Add a Mask หนึ่งครั้ง เหมือนเป็นการเทมาร์กนะครับ ก็คือการเทสีดำลงไปในพื้นเพื่อปิด สีที่เราไม่ต้องการ เทคนิคนี้เดี๋ยวเอามาสอนอีกรอบหนึ่งครับว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยเข้าใจ ก็หลังจากนั้นก็ให้เรานำท้องฟ้าที่เราได้มาครับ ลากเข้ามาใส่ในรูปภาพ มัน ท้องฟ้าที่ได้ครับ มัน ถ้าเกิดมีขนาดที่ไม่โอเคก็ปรับได้ตามใจชอบของเพื่อน ประมาณนี้ นั้นก็เลื่อนมาไว้ที่ใต้ภาพนี่ครับ เสร็จแล้ว มาแล้วครับ ปรับความเหมาะสมได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แล้วก็มาเช็คดูว่า มีจุดอะไรบ้างที่ ทำให้ภาพดูลอยๆ ถ้าเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมฮะ เกิดจากการปรับสมมติมากเกินไปครับ ตรงนี้ผมก็มีวิธีแก้คือให้มากดที่ O แล้วครับ Burn Tool ปรับขนาดให้เหมาะสมครับ เลือกที่ภาพนั้นก่อนนะฮะ นี่ครับประมาณนี้ เราดูจุดข้างบนมันดูแบบสว่างๆไป เราก็ใช้การ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมก็จะลบไปเลย ถ้าแบบดูไม่เนียนครับเพื่อนอยู่ระยะเวลาของเพื่อนๆว่าจะใช้ การรีทัชมากแค่ไหนฮะ พอเสร็จปุ๊บ ผมจะกด Ctrl Shift Alternate นะครับ แล้วก็ E เพื่อคัดลอกภาพทั้งหมดนะฮะ เป็นอีกภาพหนึ่งเพื่อใช้ในการปรับแต่ง ปรับความเข้มของแสงนะครับ คอนทราสต์นิดนึงครับ ดังนั้นเพื่อนๆอยากจะได้เป็น Lens Correction ก็มาที่ Filter ครับ แล้วก็มาที่ Lens Correction Custom ครับ นี่ครับ ตัว Lens Correction นี้ก็จะมี ตัวเลนส์ก็จะมีลักษณะการปรับ Y ได้ ขึ้นอยู่กับเพื่อน อย่างเช่นเพื่อนๆได้รูปที่เป็น Y มาครับ สามารถใช้ตัวนี้ได้ วันนี้ผมก็ต้องการรูปแค่นี้ โอเค ถ้าอยากเพื่อนๆอยากจะปรับเป็น HDR Image ฮะ แล้วก็มาที่ประมาณ ขอเลือกรูปนะครับ HDR Toning ไม่แน่ใจว่าเครื่องผมจะไปได้หรือเปล่านะครับ ตึ๊บ นี่ฮะ ก็จะได้เดี๋ยว Next HDR สวยๆ นี่ครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะอยากได้แบบไหนหรือว่าจะอยากจะเป็นภาพ ขาวดำครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย นี่ฮะ ครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ทิปไดคัตอื่นๆก็ ลอง request มาทางหน้าแฟนเพจก็ได้ครับ ก็ จะมาสอนให้ เล็กๆน้อยๆก็ เป็นความสุขของแอดมินครับที่ได้ เผยแพร่ทิปดีๆให้กับ เพื่อนๆที่สนใจ ก็ทิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะใช้ใน การ ตกแต่งรูปภาพหรือว่าใช้ในการทำภาพให้ออกมาสวยงามได้ ก็